สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ขุสู่คนนำเด้อจ้า มื้อนี้ก็ อบอุ่นแฮงเนาะ <laughs> มื้อนี้ได้เมนู
อบอุ่นแฮง
เอ้ย ได้เมนูหยังน้อ
ฮ้อย
เมนูหยังน้องกัน
ในนี่ยังกัน
บ่จัก
ตำสะไบนางตำสะไบนาง
ตำสบายนะ
เมนู ตำสะไบนางครับ
ไปล่าง
ทอดตีนไก่ ตีนไก่สองกิโลครับมื้อนี้ ก็เลยมาแบบอบอุ่นแน่ครับ
เต็มจอเลยค่ะ
ได้ น้องนกมานำเพิ่นว่า เอฟ ซี เพิ่นถามหา เฮิงๆจังสิได้มานำกันเทื่อหนึ่งเนาะบ่ได้ค่อยได้มาดูครับ ผู้เพิ่นบ่เคยเห็น ผู้แม่ลูกดก เอาเอาเป็นว่าแซ่บๆนำกันมื้อนี้ หลายคนกินมันจังสิเบิดเพิ่นว่า มีหยังมาขายเจ้ามื้อนี้
น้องกัน
เพิ่นมาขาย
กระเทียมโทนจ้า
กระเทียมโทน
กระเทียมโทน แบบ
กระปุกเล็ก
เกากบเกตห้าสิบบาท
กระปุก
รูปตึกแต่บ่ทันละขายเลยครับระเบ้อบ่บ่บ่ขายดอกครับระเบ้อ
กระปุกเล็กหกสิบบาทครับวันนี้
มันลบ เออเอาหกสิบบาท
บอกไหมครับหกสิบบาทครับ
หกสิบบาทครับ
พี่น้องท่านใดสนใจ สั่งซื้อเพจ
เพจจริง
เพจนะ
อืมซื้อว่าหยังเพจจริงเจ้านะ
ฮักนก ชาแนล
ฮักนกชาแนล
อ่า
ครับ แซ่บๆมื้อนี้เอามากินน้ำอยู่ได้นี่นะขาวๆนี่กระเทียมโทนมาบ่ลายใหญ่ห้างครับน้ำลายแตกตั้งแต่ทอดไก่แล้ว
อื้อหื อ
หอมๆเลยครับมื้อนี้สูตรฝีมือน้องนกเฮ็ดสู่กินมาน้องกันครับตีนใหญ่ๆครับอวบ
ตอนแรกก็ต้อง
ลุยเลยน้องกัน
ๆไปปากน้องกันก่อนหมู่เลยครับตีนใหญ่
เอาตีน
อืม
ๆแซ่บๆอืมไผ
กรอบๆเลย บ่ดำแฮงว่าสิกินตั้งแต่ทอดแล้ว
ไผก็เอาแต่ตีนก่อนเลยทางสบายนางป้าไปหั่นแหละครับไว้เมียนน้ำหลัง
อืม
มื้อนี้สิแซ่บจักโดกน้อ
โอ้มาหาคนก็แซ่บหาโลกพู้นแหล้ว
<laughs>
อืม
อืม
ผู้บ่เคยเห็นแม่บ่ดำเบิ่งนะครับผู้เพิ่นติดตามใหม่ ผู้เพิ่นติดตามแต่เฮิงก็มาอยู่อยู่ มา เอาให้เบิดเด้อตีนหนึ่งนะ
อืม
ถูกใจคนจอยคนอ้วนแล้วครับมื้อนี้ เมนูกินตีน
<laughs>
<laughs>
ถูกใจน้องอ้วนอยู่
เล็บมัน
อืมยิกออกครับเล็บมัน
เออเจ็บเจ็บเจ็บ
อืม
เจ็บมันเจ็บ
น้องกันเอานี่อะค่ะ เอาบ่
อ่าอ่า
ก็สิเอาลานฮะ
แฮนโลดครับ
อื้อหือ
เห็นแล้วส่งขึ้นว่ะ
อืม อืม
อืม แซ่บ
แต่เก่าทอดขายเนาะ
อ้าว
สุดยอดเลยกรอบๆเลยค่ะ
แม่นจ้ะ
พี่น้องผู้เคยกินน้ำแซ่บเพิ่นว่า
อีหลีเดะ
อืม
อืม
กรอบ
มันหอมพริกแกง
ทอดเองกินเองเลยมื้อนี้
แซ่บบ่ แซ่บแฮงอยู่
แซ่บแฮง
มื้อหน้าเอาเป็นน่องไก่เด้อ
ขอบคุณเอฟ ซี หลายๆเด้อครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ <laughs> ขอบคุณ ส่วนมากก็แม่นกครับ ซอยตอบคอมเมนต์ ว่าสบายนางเราคือบ่มีผู้กินบาดนี้
จัง
มาสิกินกับมื้อเลย
เขามักตีนจ้ะ
อืม กันกิน
เจิมครับเจิม
อืมตอนใหญ่ๆเลยน้องอ้วน
ไผก็คาแต่แฮนตีน เค็มปี๋
อืม แซ่บ
บ่ครับเขาเพิ่นเฮ็ดเองนี่แซ่บเบิดนะครับ
แต่คนอื่นกินได้พอดำ
มันจะอ้วนเอาเข้มปีอ่ะ
มาบาดนี้ลองเบิ่งทางกระเทียมโทนพี่ล่ะครับ โอ้ได้ยื้อเอาครับมื้อนี้ <laughs> อืม หวาน เอาอีกจักหน่วยก่อน
แซ่บแห้งสบายนาง
ต้องกันเอาบ่ครับ เพื่อ เอฟ ซี เพื่อพี่น้อง
หาน้องกันกินอันนั้น
คนจอยได้กินนี่บ่ปากบ่ติงเลยครับ คนจอยนี่
ข้าแห้ง
พ่อดำกำลังกินมื้อนั้นเนาะตำสะไบนางเนาะ
แม่นจ้ะ
อบอุ่นแห้งหืมคูไปละอืมแซ่บเลยน้องอ้วน
ค้นหาซีนให้เบิดก่อนจ้ะ
แกมผักกรอบๆ
อ่ะ
หือ
มันเล็บเงา
อืม
อืม
อืมอืม
มึงพ่อดำเอาให้อืม
อืมกินนี่นั่น
แนวใดก็ยังคักคือเก่าอืมใหญ่แรงครับ
นี่ตีนใกล้สิเบิดแล้ว
วางนี่มันแซ่บนะวางทางกลางมันนี่ครับ
อื้อหือ
อืมแม่นจ้ะแซ่บ
เนื้อมันสิ
น่ะ
อ้วนแห้ง
หลาย
ลองวนให้เพิ่นเบิ่งนะครับ
<laughs> เห็นไหมล่ะอืม
นี่แหละครับครอบครัวเพิ่นว่า
กระลูก
<laughs> เพราะว่า
กระดูก
น้องนกเพิ่นขายของเพิ่นเลยบ่ค่อยได้มานำ
มื้อนี้ลงทุน
ลงทุนปิด
ถิ่มร้านมาเลย
ปิดเรือน มาแซ่บๆนำพี่นำน้องเรา
อื้อหือ
อืมกรอบแห้ง
ตีนไก่สองกิโล
กันหน่อยแซ่บอยู่
เบิดแล้วบอกเด้อครับ
ตอนนี้ก็กำลังสิเบิด
เหมือนกันกับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ระเบ้อไปว่าหยังนะพี่น้องถามนะ
ระเบิดแปลว่าบ่จัก
ระเบ้อไปว่าอะไร
ระเบิดแปลว่าบ่จัก เนาะ
อืมตำทำไมร่างแสบแห้งอ้วนมือ
แม่นจัดโลดครับ
อืม อืม
แซ่บๆโอ้โฮกระเทียมโทน
จ้ะ
กระเทียมโทนกับหวานหวาน
แม่น ดองน้ำผึ้งครับ
อือฮึ
บ่ซื่อบ่หาบ่ว่ากันครับ ทักทายกันเข้ามา
อืม
ว่าซั้น <laughs> โอ้โฮเฮ็ดคำใหญ่ได้ครับ
อืม กินผักนำ
คนจ่อยเด้
กินผักนำอ้วน
คนจ่อยก็สู้สู้
แซ่บบ่แม่มากินนำนะอ้วน
มาคู่มือก็ได้บ่เพิ่นว่า
คือหูแหละมีคนสอนละ
ทิมโลด
อืม
อืม
เราเราเอง
คักอีหลีเนาะตีนใหญ่ๆเนาะ มันอวบ
น้องกันแซ่บบ่
บ่ดำอยากกินตั้งแต่ทอดแล้วแล้ว
แม่นหอม
น้องกันแซ่บบ่
ทอดไฟอ่อนย่อๆกันครับ
น้องกันแซ่บบ่
ฮะพอแล้ว ฮะ เบิดแล้ว แฮนบ่ได้บ่เอาตัวใหม่บ่ เอาบ่
มันมีเด็ดน้
มันมีเล็บเดี๋ยวพอดำเอาให้
บ่ต้องห่วง
ตัดเล็บให้นำนะ
อืม <laughs> ตีนบ่ได้ตัดเล็บ <laughs> เอาครับบาดนี้ อ่าตัวนี้เอาไว้พี่ อืมสบายนางนะคักเลย
แซ่บ
กินเบิดอยู่บ่เลย
อุ้ยพ่อดำ
อืม
ฮะ
เอาหมกพริกไปนำบ่บางยาน
หึเอาออกเลย
ำเอา
แซ่บแห้งบ่อ้วน
แซ่บแฮงจ้ะ
หืมคือตอนใหญ่แห้งแท้ตัวเนี้ย
เอาเลย
เอาตอนน้อยก่อน
อืม
เอาไว้ให้น้องอ้วนเกรงใจ
ผู้มาบ่ดูกว่าหมู่นะกินหลายๆกว่าหมู่เด้อครับ
น้องมุนก็ว่า
อืมกินเพื่อมื้ออื่นกินเพื่อมื้อฮื้อนำ เนาะ
กินเปลือกแล้ว
คือพ่อดำน้องบุญน้องว่ายน้องกันนี่ มาคุมื้อกินน้อยๆก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่น
เอาไว้กินมื้ออื่นมื้อฮื้อนำ
แม่นจ้ะ
แม่นกนี่กินเพื่อ อืม
แก้มโตด
แกมต้น
ไผเกมใหญ่ที่สุดในนี้
มันยังติดปาก
ถ้าเบิ่งไกลๆก็เอ้ยถ้าเบิ่งไกลๆก็สิว่าน้องวุ่น ถ้าเบิ่งไกลๆก็สิว่าพ่อดำ
อีหยัง
เกมใหญ่กว่าหมู่
อืม
เอาเข้าไปใกล้ๆ แซ่บสุดยอดเลยเนี่ยอ้วน
อืม
แม่นจ้ะ
กระเทียมโทนน่ะแซ่บๆแม่นใส่ตู้เย็นเย็นๆน่ะมันสิกรอบๆเลยน่ะ
มาใส่ตู้เย็นไว้แซ่บเนาะ เอาอีกก่อน
อืม
อืม กรุบๆอ่ะ
อืมกรอบแห้ง ติดใจเลยครับ
อ้าวมีหมักหุ่งนำติ
อ้วนอันนี้ด้วยลอง
หน่วยขาวๆช้ำๆ
อือหือ
มีหม้องหุ่งนำ
สับศอก สับศอกแม่นก เอาวังใด เอาวังแกนดังบ่
เวลา
ได้เลย
เห็นแล้วมันโด่ง
เวลา
หึ
เด้อก่อน
งานโลดครับบ้านเบิด เหนือมัน
บ้า
ระเบิดกำลังอยากนอนเบิ่งทรงนะ
ตีนใหญ่ๆแบบนี้ พอดำมัก
คือบ่กินอ้วนผัก
ตีนแม่นกเด้อพ่อดำ
พ่อดำมักตีนบ่
บ่
ตีนน้องวุ่นนะ
ตีนเล็บครบบ่เอา
อ้าว พ่อดำมักแต่ตีนไก่
กินผัก
ตีนไก่แม่น
แม่นบ่
มันจังแซ่บ นั่งดีๆแม่มึงสิหงายหลังอีกเด้อฮะ นั่งอะไรก็บ่ดีบัดสิเอาหยัง
แซ่บบ่ครับ
เนี่ย
ของกันแซ่บอยู่บ่ครับ
บ่แซ่บก็บ่เหลือแซ่บแฮงบ่
แซ่บจักลูก แซ่บจักลูกน้องกัน
แซ่บๆพันโลก
อ้วนได้ตีนไก่บ่ปากบ่ตีงเลยมื้อนี้นะ
ช้างโลก
สองลูก
สิบ
ตีนไก่ทอดเบิดเท่านั้น
บักกะโลงบักหำเด้ก็ซะ
แปด
บ่ได้เอามาแน่นอน
มันก็ลงมือถือมานำนี่
อื้อฮือ
อืม แบบแซ่บเลยครับมื้อนี้
อืม อืม ลอง
กินไปนำเบิ่งพี่น้องขี่รถไปนำทางนำ
เด็กบ้านๆก็ประมาณนี้แหละ
โควิดก็กำลังระบาดอีกเนาะ
เอาเบอร์หน่อยหนึ่งเหิมเพชรอะ
เผ็ดบ่
จักไผตำ
เผ็ดก็กินผัก
อื้อหือ บีกห้าง
อืม
ดึงดึงแห้งดึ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 งเด็ก
ใหญ่กว่าหมู่เลย
บิ๊กคือหยังเหรอ
ใหญ่
ได้ที่สุดน่ะได้ที่สุดมากเลย
หือ
อื้อหือ
โอ้ยบิ๊กก็ซื้อกรอบนำ
ได้ที่สุดมาก
เบิ่งพี่น้อง
อืม มึงพักน้ำหนอกเว้ย
อยากให้พี่น้องซิมเบิ่งแหน่เนาะหวานๆครับ
พัก มาเร็ว
สั่งซื้อกันเข้ามาได้เด้อครับเด้อทางคอมเมนต์ก็ดีหรือว่าทักแชตก็ดี
อืม อ้วนกินผักเก่งอีหลีสวยมาก อืม <chuckles>
น้องคนจอยเราสู้เขา
กินผักแล้วจะสวย
อื้อหือ
ไม่พูดแล้ว
มื้อนี้ได้ตีนไก่
เอาพูดแล้ว
อืม
ทางต่ำกำลังก็เลยห่างเหิน
อื้อหือมักทางตีนไก่เนี่ย
บ่เบิดแฮนแล้วครับอันเหลืองๆมัน
แซ่บแฮง
มึงเขาดำที่ป้าแฮนอืม
การแหน
อืม อืมเนื้อมัน
แหนเร็ว
หั่นแล้ว
อืม <chuckles>
<laughs>
แซ่บบ่
อุ๊ย
กรอบแฮง <laughs>
เกือบเป็นตีนไก่ดีดกันครับ
<laughs>
นี่ไก่ระเบิดแฮนแล้วครับใส่สูตรคำว่าแฮนมาเนี่ยผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำครับ
กินแซ่บหลาย
อืม
อืมไม่เล่าอ่ะ
อืม
อืมยังอืมแฮนอีก
บ่นี่
นั่นแล้ว
อื้อหือ
แฮนเห็นเบิดอันเหลืองๆเลยครับจังว่าเบิด
ใจตึนหลานเอา
แซ่บๆครับ แข่งกันกับพ่อดำไผสิเบิดก่อนกัน
อื้อหือ
อืม
แซ่บถึกใจอยู่ มื้ออื่นมากินอีกอยู่มื้ออื่นนะ
ครับอยู่
อืม
กินน้ำบ่
อืม
น่าเยอะครับ ได้ครับ <chuckles>
อืม
บ่อยากสู้อะ
เอาอีกบ่
สู้บ่ครับ <chuckles> หายหัวแล้ว
อิ่มแล้วครับบัดนี้
อื้อหือ ได้ตีนไก่ลืมสะไบนางเลยบ่
อืม
ลืมสะไบนาง
น้องอ้วนคือบ่กินกับฉัน
ว่า
กิน
อื้อ
แล้วแต่มา
อยู่จ้ะ
หือ
มาหาคนคือกินบ่เบิดเนาะมื้อนี้
<chuckles> เห็นตีนไก่เด้โหมีแต่ตอนใหญ่ๆเลยเด้ บ่ดำสู้แม่เจ้า อ้วนดึงซอยนะ เอาหีตาเด้อ
หือ
ดืด
อุ๊ย
แดดก็แซว
ขาดแล้ว
กีตาร์พี่น้อง
อืมดีตาพี่น้อง
อืม
อ้าวซอยก็ซอยพี่
อืมนัวแห้ง
ที่แรกว่าสิตำบักหุ่งซื่อๆครับ เพิ่นว่าตำสะไบนางคักกว่าเพิ่นว่า
สะไบนางใส่กับบักหุ่งแม่นบ่จ๊ะ
น้องอ้วนบ่กินผัก
อืม
แดดส่องอะ
แม่น
ช่างหุ่นบ่นี่
เดี๋ยวก็สิพาโตนห่านโตนเวทีแล้ว แดดส่อง <laughs> มาอีกบ่ครับ
บ่เอาอีก
น้องกันกินอีกบ่ครับ
บ่อีกแล้ว
อิ่มแล้วอยากกินน้ำ
อิ่ม อิ่มแล้วครับแล้วบ่ มากินน้ำ
อิ่มแล้วครับเหรอวะ
เอื้อยอยากกินน้ำ
อืม
อิ่มแล้วครับบอกก่อนเร็วๆ
อิ่มแล้ว
ครับ
ครับ
อิ่มมากๆครับ
อิ่มมากๆใช่ไหม
แซ่บไหมครับ น้องกันแซ่บไหมครับ
แคบครับ
แซ่บที่สุดในโลกไหมครับ
แคบที่สุดในโลก
รักตีนไก่ไหมครับ
ไม่รัก
สงสัยอยากนอนล่ะครับ
อยากกินน้ำเอื้อ
ยามบ่าย ลุกเอาไป
เอื้ออยากกินน้ำ
นั่นน่ะเอาน้ำน้องอุ่นก็ได้
น้องอ้วนเอาน้ำมาเนี่ย
แซ่บๆมื้อนี้เนาะ พ่อดำอิ่มแล้วได้แหละว่าแต่ว่า
อิ่มคือกัน
อิ่มคือกัน <laughs> เอา
ขอคำสุดท้าย
โอ้ยเอาอีกโลด
เพื่อพี่เพื่อน้อง
โอ้ยคำเพื่อพี่เพื่อน้องครับน้องวุ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าขายของดีกว่าผู้บ่มาจักเทื่อนะ
เนาะ
<laughs> ได้สิขาย ขายเลยบ่ดำขายไหนกับน้องกันนะ
อ่าหอยโข่งก็มีเด้อครับเด้อแต่ว่าช่วงนี้หอยบ่ทันเข้าแต่ก็รับยอดไว้ซะก่อนเนาะ อาจที่สิส่งช้าแหน่ครับท่านใดมันเหิงแรงก็
เพราะว่าต้องใช้เวลาไปคั่วมานะคะเป็นหอยธรรมชาตินะคะ
แม่นครับ เพื่อสิไปคั่วครับนี่แหละนำทุ่งนาอันบ่แม่นทุ่งนา
น้องกันขายหอยเนี่ย
<laughs> ทางพี่พี่ภาษา
หอยโข่งเด้อครับว่าเร็วๆ
หอยโข่งครับ
หอยโข่งครับ บอกก่อน คนรอบอกก่อนหอยโข่งครับ
แล้วแล้วครับมื้อนี้อยากนอนแฮงแล้วเบิดอารมณ์เลย
<laughs> อยากนอนแหละตาเริ่มปิดแล้ว
เอา เอาเป็นว่าก็ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ขอบคุณทุกๆการกดแชร์ครับบ่ว่าสิเป็นกดเข้ามาเบิ่งกดเบิ่งโฆษณาเนาะเป็นการสนับสนุนให้ซุมเฮามีกำลังแรงอกแรงใจเฮ็ดคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งเอาเป็นว่ามื้อนี้ให้น้องนกอวยพรพี่น้องเฮาปิดคลิปเลยครับบาดนี้
ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ถ้าว่าค้าขายก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
อืม
ถ้าว่าผู้ที่ป่วยก็ขอให้หายจากป่วย สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ